สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวอาหารสำเร็จรูปที่ควรจะพกไปต่างประเทศด้วย เพื่อให้เราเอาชีวิตรอดในการอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ ก็จะหลากรสกันไปนะคะ ใครชอบรสไหนก็พกไปได้เลยสำหรับใครที่ชอบทานแบบคัพก็ไม่น่าจะมีปัญหาก็คือฉีกเปิดฝาแล้วก็เติมน้ำร้อนได้เลย แต่ว่าใครที่ไปอยู่นานหน่อยแล้วกลัวว่าแบบคัพเนี่ยจะเปลืองเนื้อที่ในกระเป๋าเดินทางนะคะ ก็พกเป็นแบบซองก็ได้ แล้วก็พกทัพเพอร์แวร์เล็กๆไปด้วย จะได้เติมน้ำร้อนแล้วก็สามารถทานได้ในนี้เลย ตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นโจ๊ก จะมีรสหมูรสไก่รสปลาแล้วแต่ชอบนะคะ เป็นโจ๊กสำเร็จรูป เหมือนกันค่ะ ถ้าใครที่ถนัดแบบคัพก็พกไปได้ แต่ว่าใครที่ไปอยู่นานหน่อยจำเป็นต้องขนไปในปริมาณที่มากอะค่ะ ก็เอาเป็นแบบซองไปแล้วก็อย่าลืมทัพเพอร์แวร์ ต่อมานะคะก็คือหอยลายกระป๋องค่ะ ก็มีให้เลือกหลากหลายยี่ห้อเลย ตัวต่อมานะคะจะเป็นน้ำพริกสำเร็จรูปก็มีหลายยี่ห้อเลยเหมือนกัน เป็นน้ำพริกปลาย่าง น้ำพริกแมงดา น้ำพริกกุ้งทรงเครื่องค่ะ อันนี้เป็นน้ำพริกนรกปลาช่อน อันนี้ก็มีขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ เป็นขนาดพกพาได้ สำหรับเทคนิคในการเลือกนะคะ เราควรจะเลือกกระปุกที่เป็นพลาสติก เพราะว่าถ้าเราขนไปเยอะๆเนี่ย แล้วถ้าเกิดเราเลือกเป็นกระปุกแก้วอาจจะทำให้น้ำหนักมากไปค่ะ แล้วก็ ตัวนี้ อันนี้ทีเด็ดเลย ก็คือพริกหม่าล่านะคะ จะออกรสชาติเผ็ดร้อนแล้วก็ชาลิ้นนิดหน่อย อันนี้เอาไว้ใส่โจ๊กก็ได้ ไว้ใส่ในมาม่าก็ได้ หรือว่าใครที่ชอบทำอาหารนะคะ ก็ ย่างหมูหรืออบหมูอะไรนี้ก็มาสามารถคลุกกับพริกตัวนี้ได้ อันนี้เด็ดมากชอบมากบอกเลย แล้วก็สำหรับใครที่ชอบทำอาหารนะคะ ผงปรุงรสก็ช่วยได้ ตามห้างสรรพสินค้านะคะ ก็จะมีผงปรุงรสให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นพะแนง เป็นแกงเขียวหวาน หรือว่าแกงมัสมั่น คือเราชอบอะไรก็พกติดไปด้วยก็ดีนะคะ แล้วก็มี คนอร์ แล้วก็ตัวนี้เด็ดมาก เป็นรสดีน้ำยำนะคะ อันนี้จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดหน่อย ถ้าใครชอบรสจัดก็เติมพริกสด เติมมะนาว เติมน้ำปลาเพิ่มได้ อันนี้แค่ละลายกับน้ำร้อนนะคะ แล้วก็สามารถนำไปยำได้เลย ไม่ว่าจะเป็นยำวุ้นเส้น ยำหมูยอ ยำมาม่า ชอบมากอันนี้เด็ด แล้วก็จะมี น้ำพริกเผานะคะ เผื่อว่าเราจะทำอาหารพวกต้มยำอะไรอย่างนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก่อนที่จะนำอาหารสำเร็จรูปเข้าประเทศนั้นๆ เราควรศึกษาให้แน่ชัดก่อนว่าประเทศนั้นๆนะคะ ห้ามนำเข้าอะไร เพื่อจะได้ไม่เป็นการทำผิดกฎหมายและไม่เป็นการเสียเวลาเราด้วยค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วย ใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย